สวัสดีครับมื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วครับกับร้านภูมินทร์อะไหล่ยนต์นะครับ สาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีนะครับ คือเก่านะครับอ่ามื้อนี้มานำเสนอนะครับขวผานขุดมันนะครับโครงสร้างใหญ่ ผานขุดมันโครงสร้างใหญ่นะครับใส่รถรุ่น M นะครับ ผู้ใดมักใหญ่มักยาวก็แนะนำนะครับเข้ามาเบิ่งนะครับ ใหญ่แท้ๆ เหล็กหนาๆแข็งแรงครับ เหล็กหนาๆแข็งแรงนะครับ อ่าสำหรับขุดมันนะครับตัวนี้อ่าสองตัวนี้นะครับ เปิดราคาอยู่ที่ อ่าหนึ่งหมื่น ห้าพันบาทนะครับตัวละหนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะครับ นี่ครับสภาพประมาณนี้นะครับ เป็นมือสองนะครับ แต่ว่าโครงสร้างใหญ่เหล็กหนานะครับเหล็กรางสี่ประกบนะครับ ใหญ่มากๆครับ ทั้งสองตัวเลยนะครับ ตัวนี้ อ่าหนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะครับ ราคาก็ต่อรองได้คุยกันได้นะครับ ส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลเมตรนะครับ ผู้ใดสนใจนะครับ โทรสอบถามได้ครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด หก หนึ่ง สอง เจ็ด สอง เก้า ห้า อีกเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง ห้า หก สอง ครับ หรือแวะเข้ามาเบิ่งอยู่หน้าร้านได้นะครับแต่ร้านก็ตั้งอยู่เส้นถนนเส้นกุดจับสุวรรณคูหานะครับ ห่างจากไฟแดงกุดจับ สอง กิโลนะครับ ข้างปั๊มบางจากนะครับ ห่างจากบางจาก สองร้อย เมตร โอเคครับก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ